อ่าก่อนอื่นนะครับนะ วันนี้นะครับนะทาง Bitget นะครับนะก็ได้มีการแข่งขันการเทรดขึ้นนะครับนะก็ใครสนใจก็หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็ได้รับส่วนลดฟิวเจอร์เทรดฟิวเจอร์นะครับผ่าน Sniper Shot crypto นะส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดชีพนะครับนะอ่ายังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี Signal จาก Sniper Shot crypto X Bitget กันด้วยนะครับนะก็ยังไงก็ฝากนักเทรดเดอร์ทุกคนนะใครที่อยากได้ส่วนลดก็เรียนเชิญนะครับหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับนะอ่ะโอเค อ่ะเมื่อคืนนะครับก็มีการพูดของเฟดนะครับนะเจอโรม Powell นะครับนะก็พูดไปแนวโน้มที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายค่อนข้างจะดีนะครับนะอ่ะ ก็จากที่ฟังนะครับก็ยังไงก็จะคงดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อาจจะมีการขึ้นอีกสัก สอง ครั้งนะอ่าแล้วก็ แล้วก็ยังมุมมองว่าอ่าตอนนี้นะครับก็ภาคการจ้างงานก็ยังมีความต้องการนะครับนะเออก็เลย ทำให้ กราฟสะท้อนออกมาก็ ไม่ตลาดไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะนักลงทุนไม่ค่อยมีความกลัวนะครับนะก็เลยทำให้ตลาดคริปโตเรากลับตัวขึ้นมาได้นะครับนะตอนแรกก็เหมือนว่าหลุดไปแล้วนะ สุดท้ายกลับขึ้นมาปิดที่ เอ็ม เอ สิบห้า นะครับนะเหนือ เอ็ม เอ สิบห้า จนได้นะครับนะก็อย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ถ้ามันไม่หลุดที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ สามารถอาจจะเป็นจุดพิจารณาเป็นจุดกลับตัวที่อาจจะขึ้นไป retest ข้างบนก็ได้นะครับนะในส่วนนี้นะครับนะแต่ถ้ามันยืนเหนือ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพันสองร้อย เมื่อไหร่ มันจะบินไปเลยนะครับนะในส่วนของ BTC นะอ่ะ ก็ตอนนี้อาจจะ sideway อยู่ในกรอบนะครับนะก็อาจจะขึ้นแตะบนแตะล่างอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าว่าตลาดจะเลือกทางนะครับเนาะว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับนะยังไงตอนนี้ก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นแล้วก็ day อย่างที่ผมว่านะครับ เอ็ม เอ เนี่ยมัน cross กันนะครับเป็น golden cross นะอ่ะเห็นไหมฮะนี่ golden cross day cross นะครับนะก็มีแนวโน้มสูงที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไป นะ เรามาดู สี่ชั่วโมงเวลามัน cross กันนะเส้นสีเหลืองกับเส้นอะไร เหลืองกับแดงนะนี่เห็นไหมแดงเป็นเส้นสองร้อยนะครับนี่ ปุ๊บนี่เวลามัน cross กันนะในส่วนสี่ชั่วโมงครับเป็นไงฮะ ไปแล้วครับบินบินเลยนะนะ cross กันตรงนี้ครับนะแล้วก็ยาวเลยนะครับในส่วนของ BTC นะอ่าอันนี้ก็ ในส่วนของ day ตอนนี้มันก็เริ่มกำลังจะ cross กันละนี่ตรงนี้นะครับนะ cross กันแล้วก็ อาจจะ sideway ไปก่อนรอเส้น เอ็ม เอ ปรับฐานแล้วก็รอ เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ขึ้นมาเหนือ สองร้อยอ่าอันนี้อาจจะเป็นการ ทะลุขึ้นไปก็ได้นะครับในส่วนของ BTC นะครับนะ เอ๊ะถ้าเรามาดูใน week นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะ มันเหมือนกำลังจะแตะกันแล้วนะฮะเนี่ย เออ คือ day เนี่ยเกิด golden cross นะครับส่วน week เราไม่รู้ว่าจะเกิด dead cross หรือเปล่า หรืออาจจะลงมาแค่แตะแล้วก็กลับตัวขึ้นไปก็ได้นะครับนะก็ตอนนี้ก็พิจารณาดูนะครับ แต่ว่าถ้ามุมมองตอนนี้มันค่อนข้างดีอยู่ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือค่า ห้าสิบ นะครับนะ sideway ออกข้างไปนะครับนะแล้วก็ยังไม่หลุดกรอบของ Bollinger Band นะครับใน time frame ย่อยนะครับนะก็มีแนวโน้มสูง ที่จะสามารถทะลุได้ ถ้ามันยืนแถว สองหมื่นห้าพันสองร้อย สองหมื่นห้าพันสามร้อย ไปได้นะครับนะแนวโน้มที่มันจะบินทะลุอวกาศสามารถเกิดขึ้นได้นะครับนะในส่วนของ BTC ก็ประมาณนี้นะครับนะแล้วเราก็มาดูในส่วนของ DXY นิดนึง ในส่วนของ DXY เรานะครับนะก็เบรกขึ้นไปแล้วแต่สุดท้ายนี่มีแท่งกลับตัวมาครับอันนี้ในส่วนของสี่ชั่วโมงนะครับนะ สุดท้ายไม่สามารถเป็น double นะครับนะเป็น double top แล้วก็กลับตัวลงมาถ้าแนวเส้น เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยรับไม่อยู่นะหลุดลงมานะครับมีโอกาสที่จะกลับเข้าเทรนเป็นขาลงเหมือนเดิมนะครับนะอ่า ตอนนี้ก็ถือว่าเบรกแล้วนะในส่วนของดอลลาร์นะครับอ่า ตอนนี้เราจะ เส้นนี้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเราวัดจากเส้นนี้ก็น่าจะเบรกแล้วนะอ่า เบรกแล้วครับรอว่าจะยืนไหวไหมเพราะว่าตอนนี้ดอลลาร์ก็กำลังลงมา retest นะครับนะ หาก retest ยืนไม่ยืนไม่ไหวนะครับกลับเข้าในกรอบสีขาวอีกครั้งหนึ่งโอ โอกาสสูงที่มันจะลงมาข้างล่างนะครับนะ อ่ะแล้วก็จะมีแนวต้านอีกที่หนึ่งก็คือไข่ปลาเส้นสีส้มนี้นะครับนะโซน หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามนะครับ เออไม่ใช่โซน หนึ่งร้อยจุดห้า แล้วกัน หนึ่งร้อยจุดห้า เนี่ยหากหลุดลงมานะก็คือจะลงยับเลยนะครับในส่วนของดอลลาร์นะ แล้วก็ตลาดคริปโตเราก็จะได้กลับตัวขึ้นนะในภาพระยะสั้นแล้วกันนะยังระยะกลางแล้วกันยังไม่ถือว่าเป็นระยะยาวนะอ่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องมาผ่านโซนสามหมื่นนะครับโซนนี้ครับนะสามหมื่น สามหมื่นสองเนี่ยนะแนวนี้ค่อนข้างหินเหมือนกัน นะ ก็ประมาณนี้ครับนะในส่วนของ BTC อ่า ส่วน ETH ผมก็เคยบอกแล้วว่าแนวรับมันถ้าอยู่ที่หลุด พันหกร้อย เนี่ยไหลลงมานะฮะนะแต่สุดท้ายเป็นไงฮะไม่หลุดนะ เออไม่หลุดโซน พันหกร้อย นะครับเนี่ย เออแล้วก็กลับตัวขึ้นมาได้เออลักษณะของมันจะเป็น ascending นะ triangle นะครับนะก็แนวโน้มสูงที่จะค่อนข้างจะดีขึ้นไปนะเพราะว่าเข้า pattern นี้แนวโน้มขาขึ้นค่อนข้างมากกว่านะครับนะของอีเทอร์นะครับนะถ้าเข้ารูปแบบนี้ โอเคแนวโน้มน่าจะ น่าจะค่อนข้างเป็น pattern นี้นะครับนะโอเคนะครับนะสำหรับในส่วน ETH ถ้าแนวเบรกของมันจะอยู่ที่ประมาณ อ่า หมื่นหกเฮ้ยตอนนี้มันก็เหมือนอืม เหมือนจะเบรกนะครับหนึ่งหกแปดศูนย์นะประมาณนี้เนาะหนึ่งหกเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับแนวโน้มเออ ตอนนี้ตอนนี้น่าสนใจ อีเทอร์นะครับนะถ้าลงมา retest แนวย่อของมัน แนวนี้นะหนึ่งหกห้าศูนย์นะครับนะแนวย่อของมันนะแล้วก็กลับตัวขึ้นไปปิดเหนือ พันหกแปดศูนย์ถึงพันเจ็ดแล้วกันถ้ายืนเหนือได้ก็บินนะครับนะไป อ่า ยืนเหนือได้ก็บินนะครับไปทดสอบต่อไปนะประมาณแนวพันเจ็ดห้าศูนย์นะครับนะในส่วนของ Ethereum นะครับอ่า แล้วก็จุดเหมือนเป้าที่ถ้าทะลุไปได้น่าจะแนว สองพัน แล้วกัน หนึ่งเก้าหกสิบถึงสองพัน นะประมาณนี้ครับนะถ้ายืนเหนือ เอา พันเจ็ดร้อย ได้แล้วกันนะครับนะในส่วนของ Ether แนวโน้มค่อนข้างดีนะครับนะเพราะว่าถ้ายืนเหนือ พันเจ็ดร้อย ได้จะเป็นการยืนเหนือ เอ็ม เอ ไม่ได้ มีแนวต้านอยู่ เอ๊ะถ้ายืนเหนือ พันเจ็ดร้อย มีโอกาสวิ่งไป test แนวต้านที่ พันเจ็ดห้าสิบถึงหกสิบ นะครับแนวนี้แล้วกันนะแล้วก็อาจจะมีการย่อตัวพักฐานอะไรก็ว่าไปถ้ายืนเหนือ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ พันเจ็ดร้อยหกสิบ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง พันเจ็ดร้อยหกสิบ แล้วกันยืนเหนือโซนนี้ได้แนวโน้มที่จะวิ่งไป พันเก้าร้อย ถึง สองพัน ค่อนข้างสูงนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่มครับอย่าลืมนะครับนะฝากแอปตัวนี้ด้วยนะเพราะว่าใช้ดีค่อนข้างใช้ง่ายเลย เพราะว่าสามารถเลื่อน เลื่อนออเดอร์ได้เปิด long เปิด short เนี่ยสามารถเลื่อนได้นะไม่ต้องไปเข้า ไม่ต้องไปคีย์ข้อมูลเพื่อจะซื้อในราคาไหนนะครับสามารถเลื่อนได้เลยนะเนี่ยเนี่ยเลื่อนแล้วเราก็เข้าออเดอร์ได้เลยนะจะ long จะ short สามารถปรับเลือกราคาตรงหน้ากราฟนี้ได้เลยนะครับก็สะดวกสบายนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ